Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆกับสามพิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเลนเสียงดีเอวพริ้วดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซน สายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกาสาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
นี่เจอกี่ทีกี่ทีก็เด็กลงพี่ส้มเช้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย็น work กว่าแล้วไปกินกับไอ้น้ำมีฟองนะ โอ้โหยอ้าวเห็นไหมคุณไม่จิ้มแล้ว คือซอสเอาไปโอ้
อร่อย น้ำลาย
ขาไก่ละลายในปากมากคือแค่ดูดปุ๊บก็คือแบบเนื้อมันแบบหลุดออกมาจากกระดูกเลยอะดูดเลย
เธอไม่เคี้ยวเลยเหรอเมื่อกี้ไม่เคี้ยว
กลืนเลยกลืนเลยดูดปุ๊บกลืนเลย
สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับชีพจรลงพุงรันทุกวงการกินให้ฟินทั่วประเทศนะครับผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่า 45 นาทีต่อจากนี้คุณจะได้อิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็สนุกสนานแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีน้องไข่มุกและน้องอ้อนพาไปตะลุยกินและที่สำคัญช่วงท้ายของเรานะครับเจอเราที่ไหนมีลุ้นกินฟรียกโต๊ะเลยส่วนช่วงนี้นะครับจานเด็ดคนดังวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาร้านของดาราสาวท่านหนึ่งนะครับผม กี่ปีกี่ปียิ่งเด็กลงเด็กลงแต่ที่สำคัญเลยร้านเขาไวรัลมากนะครับทั้งในโซเชียลใน TikTok อะไรเงี้ยเมนูเด็ดเมนูดังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเด็ดแค่ไหนกันเชียวมันจะดีแค่ไหน
หนูผัดไทยเลย ผัดไทยไส้ทอดค่ะผัดไทย
<coughs> สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้าโอ
สวัสดีครับผม้ มาตามหาคุณส้มเช้งอะครับ
โอ้คุณส้มเช้ง
อันนี้คุณลูกสาวคุณส้มเช้งหรือเปล่า
คุณแม่ไม่อยู่ค่ะแม่ไม่อยู่ค่ะคุณแม่ไปเกาหลีค่ะ
เช้งหรือเปล่า อ๋อไปอีกแล้วเหรอไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วค่ะคุณแม่ไม่หยุดเลย
นี่เจอกี่ทีกี่ทีก็เด็กลงพี่ส้มเช้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส้มเช้งบุญญาวันหรือส้มเช้งสามช่านักแสดงพิธีกรมากความสามารถ โดดเด่นในเรื่องของการเรียกเสียงฮาเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงตลกรุ่นเก่าอีกหนึ่งคน ผ่านมาแล้วทั้งงานแสดงนางเอกลิเก พิธีกร และล่าสุดกับบทบาทแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยงานนี้ปอและชีพจรต้องไปชิมกันสักหน่อยแล้วครับ
ค่ะ
วันนี้จานเด็ดคนดังมาเปิดที่ร้านเลยส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำอยากมาลองเมนูเด็ดที่แบบไวรัลในแบบ
ยินดีมาก ถูกต้อง
TikTok อย่างนี้ด้วย
ถ้า TikTok ในไวรัลตอนนี้ก็คือไส้ทอดสุโขทัยผัดไทยปลาเห็ดเสร็จอีส้มเนี่ยส่วนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยมีอยู่แล้วเราคนสุโขทัยเราขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่แล้ว
ครับ ก็คือส่วนใหญ่เมนูจะเป็นสไตล์สุโขทัย
สุโขทัยเลย
ความเด็ดของอาหารสุโขทัยมันจะเป็นยังไงครับ
เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องใส่ถั่วฝักยาวน้ำต้องร้อนกระเทียมต้องเจียวเองนะคะของเรามีกากหมูด้วยพริกก็ต้องคั่วเองอันนี้คือเราใช้แบบวัตถุดิบที่เรากินอยู่แล้ว
ครับ แล้วซุปเราล่ะซุปเรา
ซุปกระดูกแมวกระดูกแมว
กระดูกแมว
ค่ะ
ไม่ใช่หมู
ไม่ใช่ค่ะซุปเป็นเล้งกระดูกหมูค่ะ
เป็นเล้งเลยครับผม
นะบางทีหมูหมดก็แมวก็ได้
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอลองชิมเมนูของที่ร้านพี่
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปด้านในค่ะ
ครับผมไปนั่งชิลกัน นี่มาแล้วครับผมเมนูของที่ร้านส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำ
ถูกต้องเลยเป็นไงคะ
คือน่ากินมากแล้วเยอะมากนะตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยจะเป็นแบบเน้นเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าของกินแบบอื่นเขาก็มีเยอะมาก
เราเป็นร้านอาหารที่ขายก๋วยเตี๋ยวตรง
ก็คือมีอาหารเป็นหลัก
อารมณ์คือมันเป็นร้านอาหารเพราะมันอยู่ติดริมแม่น้ำวิวหลักล้านอาหารหลักสิบก๋วยเตี๋ยวชามละ49
ครับ
บาทคุณ
ฮะ49 บาทเหรอ
ขายเอาสังคมค่ะ
<laughs> ขายเล่นๆเหมือนอยากมีเพื่อนมากินแต่ว่าคือถ้าใครแบบเล่น TikTok ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเมนูที่คนมากินแล้วต้องสั่งเนี่ยมันมีหลายอย่าง
ใน TikTok ถ้าดังสุดเลยคือไส้ทอด
อันนี้
ใช่
เอาเลยได้ไหมอ่ะ
เอาเลยค่ะจริงๆไม่ต้องจิ้มเลยปอคือสูตรดั้งเดิมน่ะมันไม่มีน้ำจิ้ม
เป็นวิธี
อุ้ยอุ้ย
พูดเป็นเล่น
คือมันเป็นไส้ทอดที่เกิดมาคุณไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อน
แต่มันอร่อย
บอกเลย
คือมันเข้มข้นมากทอดมาจนกรอบแล้วมันเคลือบซอสแบบหวานๆเค็มๆมีกลิ่นพริกไทยมีกลิ่นแบบ
ใช่ มันใช้เวลาตุ๋นก่อน2 ชั่วโมงค่ะ
ไม่แล้วไอ้ตรงที่มันเป็นแบบ
เคลือบ
เครื่องก็ทำให้มันยิ่งกรอบหอม
ถูก
แบบหวานๆเค็มๆอ่ะ
มันเป็นเมนูเดียวที่กินเย็นก็อร่อยจริงๆถ้าสูตรมันจริงๆนะคือกินเย็นนะเย็น work กว่าแล้วไปกินกับไอ้น้ำมีฟองนะโอ้โห อ้าวเห็นไหมคุณไม่จิ้มแล้ว คือซอสเอาไปอ้าวบ้าเอ้ยไม่กินอย่างอื่นเลยกูเอ้ยขายไม่ได้แล้วอย่างอื่นอะ
อร่อย ไม่มันแบบหอมกระเทียมกับอะไรที่มันปรุงรสมาพอดีมาก
มันเคี้ยวมันจะกรึบๆเห็นไหมถูกต้องเลยใน TikTok ดังมากอีกอย่างคือผัดไทยเขาจะบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอผัดไทยทำไมผัดไทยใส่ถั่วฝักยาวออกลองทานดูนะคะ
เป็นสูตรสุโขทัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ signature คือต้องมีกากหมูนะคะใส่ถั่วป่นนะคะคนที่ชอบแบบจี๊ดจ๊าดคือสามารถเติมเผ็ดแล้วทานได้เลยแล้วก็เมนูใหม่ผัดไทยเกี๊ยวกรอบลูกค้ามาตอนนี้บอกพี่เกี๊ยวกรอบมีเปล่าเกี๊ยวกรอบมีหรือเปล่าเรามีจำกัดนะเพราะคนห่อเกี๊ยวคือห่อจนมือเป็นตะคริวอะ
หน้าตาเขาก็ไม่เหมือน ขอบคุณครับ เกี๊ยว คือบาง อันนี้มาแล้วน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยววางไว้
เห็นไหมเห็นไหมเอาวาง
ให้อินเสิร์ตก่อน เส้นดีมากเหนียวนุ่มมันมีความหนึบหนึบเด้งเด้ง
สูตรผัดไทยสุโขทัยแท้ๆดั้งเดิมจะไม่มีเต้าหู้จะไม่มีกุ้งแห้งค่ะ
อะไรที่แบบชอบที่สุดในร้านตัวเอง
ชอบที่สุดเหรอตอนนี้คือก็ไส้ทอด
ครับ
อย่างผัดไทยของพี่เนี่ยเจนนี้เป็นเจนที่4นะขายสืบต่อกันมาเนี่ยมากกว่า100 ปี จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีผัดไทยคือผัดไทยยายน้อยดังมาก พี่อยากได้สูตรมาก เราส่งน้องสาวเราไปพรีร่าง
เหมือนสมัยออกรบในสมัยสุโขทัยเลยนะ
ถูกค่ะ
แล้วก็เลยได้สูตรนี้มา
ได้สูตรนี้มาแล้ววันที่เปิดร้านก็คือเอา original เลยน้องเขยมาทำ
ขอชิมอันนี้ก่อนอันนี้แบบดูดีมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นเมนูที่พี่ create ขึ้นเองวันนั้นก็กินผัดไทยเสร็จแล้วก็มากินเกี๊ยวเฮ้ยพอรวมกันมันอร่อยเว้ยของพี่เน้นไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดคือพี่ใช้ลูกใหญ่แล้วมันมีความมันมันมีความหนาแน่นของเนื้อ
ใช้ไข่เป็ด เพราะว่ามันจะมันๆเนาะ
เนี่ย กินผสมนู่นผสมนี่อร่อยเคี้ยวไปเจอหมูสับด้านในหมูสับก็ปรุงรสเนาะ
คือมันเหมือนเรากินเกี๊ยวที่เคลือบซอสผัดไทยแล้วมันมีความกรอบมีความนุ่มตรงกลางจากหมูแล้วหมูปรุงรสมาแล้ว
ถูกต้องเลยนั่นเลยคือเป้าหมายของพี่เลยนะ <laughs>
อร่อยมาก เนาะไข่
นี่นะครับสุโขทัย
สูตรถูกต้องใช่
ต้องมีน้ำตาลปี๊บแบบนี้แล้วก็ยีลงไปกับเครื่อง
อย่าไปขำนะอย่าไปขำนะบอกโอ๊ยทำไมก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำตาลมาเป็นก้อนเลยถ้า signature จริงๆคือดั้งเดิมเลยค่ะมันต้องเป็นน้ำตาลปี๊บสูตรโบราณเนี่ยเขาจะเป็นถั่วฝักยาวแต่สังเกตคือตอนนี้กระหล่ำจะเยอะเพราะถั่วแพงค่ะถั่วแพงค่ะ <laughs> มะนาวตอนนี้ก็แพงมากแต่เรายังต้องใช้มะนาวแท้
มันหอมต่างกันเนาะมะนาวแท้กับมะนาว
คนละเรื่องเลยใช่
ดูดีดูสีสิ
ค่ะ
หนังหมูดีมากเมื่อกี้
บางคนเขาเขี่ยออกเขาคิดว่ามะเขือเทศ
กินมันแบบ
อ้าวนึกว่ามะเขือเทศกลับมากินต่อ <laughs> บางคนคิดว่านึกว่าพริกชี้ฟ้าอย่างเดียวเลย
ใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงอะไรเหรอ
เฮ้ยหอมมากอ่ะ
พริกคั่วเอง
แล้วหมูแดงถั่วฝักยาวแบบนี้
เดี๋ยวเมนูจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะต้องทำอร่อยก่อนที่จะออกมาขาย
พูดจริงๆอร่อยแล้วไม่หวานด้วยคือมันแบบเป็นน้ำตาลปี๊บคือมันเป็นหวานละมุนลงตัว
เขาเอามาจากเพชรบุรีค่ะ
อ๋อก็เป็นแหล่งน้ำตาลปี๊บ่เลย
ใช สั่งจากเพชรบุรี
ปกติถ้าไม่ใช่ร้านตัวเองอะชอบกินเมนูประเภทไหนร้านอาหารแบบไหนครับอย่างเงี้ย
กินได้ตลอดคือก๋วยเตี๋ยวในละแวกนี้พี่กินหมดทุกร้านเลย
ตะเวนกินมาหมดแล้ว
กินหมดเลย
ครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆไม่กินข้าวก็ได้แต่ต้องกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วมีอะไรที่ไม่กินเลยไหมครับแบบแพ้หรือว่ากินไม่ได้ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าไม่กินเลยก็เป็นอาหารป่าค่ะพวกฤาษีกฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กิน
อันนั้นก็ป่าเกิน
<laughs>
ในพานกินไหม
ชอบในพาน
สำหรับร้านพี่ส้มเช้งนะครับผมตอนนี้ได้ย้ายสถานที่เปิดบริการแล้วนะครับผมเป็นส้มเช้งเตี๋ยวในบ้าน หรือ search สถานที่ก็คือ Viva Studio นั่นเองอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ขอแนะนำอีกร้านหนึ่งได้ไหมที่อยู่แถวๆนี้
ถ้าแถวนี้ก็เป็นเหนือน้ำนนท์
เหนือน้ำนนท์
นอนอครอบครัวปาร์ตี้เล็กๆได้เลยกุ้งเด้งหนึบหนึบแล้วเจอซีฟู้ดมีความเปรี้ยว
น้ำลาย
ฟุ้ม
โอ้โหเต็มเต็มแน่นๆอลังการมาก
ขอบคุณนะที่รักพามาทานอ่ะ
ครับ ก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ที่รักในวันสำคัญแบบนี้นี่คือเหนือน้ำนนท์
ถูกต้องเลย
จริงๆอยู่ร้านติดๆกันเลยว่ายน้ำต่อมาได้เลย
ใกล้ๆลอยคอมาเลย เคยมาทานตอนเขาเปิดใหม่ๆตอนนี้มาแบบวิแปลกหูแปลกตาด้วยรู้สึกว่าร้านสวยขึ้นเยอะเลย
สวยมากนะครับผมสะอาดนะครับมีแอร์เย็นๆนั่งวิวก็ดีเหมือนกันวิวคือวิวเดียวกันกับร้านพี่ส้มเช้งเลย
สวยมาก เรียวเดียวกันใช่เลยค่ะได้ทั้งอาหารตาและอาหารปากดูดิเขาทำออกมาแบบไม่อยากกินเลยอะมันสวยอะสวยมากอะ
ใช่อุ้ย นี่คือเซตอะไรอ่ะเซตของว่าง
โอ้ไม่ว่างนะตอนนี้แน่นแล้วนะคะคุณจะบอกว่าเป็นของว่างนะคะนึกถึงคุณยายเลยตะเพียนค่ะ
<laughs> อ๋อนี่เป็น <laughs> ตะเพียนอุ้ย
ตะเพียน
มีไอ้นี่ด้วยเกล็ดแล้วเขาไปทอดกรอบๆใช่ไหม
มีนั่นอะไรอะ ใช่ค่ะ
ดูดีดูดีอ่ะ
อ่ะลองดูอ่ะให้ตัวเองลองนะ
ที่รัก <laughs> เอาเครื่องลาบหน่อยได้ไหม
<laughs> ตัวเองกินเกล็ดปลาดีนะเธอจะว่ายน้ำเก่ง
โอเคครับ ครับ
อ่ะกินลาบตามจ้ะ
หืมเขาทอดมาจนมันกรอบเลยอะ
โชคดีนะมีลาบแล้ว ได้เลยมาค่ะกั้งอยู่นอนอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็โรยด้วยลาบนะคะ
อืมอร่อย
พอกินเข้าไปข้าวคั่วแบบฟุ้งอยู่ในปากเลย
ใช่
แตะไปกับน้ำลายมันสอแบบนี้เลยใช่เลย
อร่อยกลมกล่อมครับ
อีกหนึ่งอย่างหมายตาเลย
นี่อันนี้เมนูขึ้นชื่อของเขาผมเคยได้ชิมแล้ว
ข้าวตัง เขากินกับอะไรอะ
นี่เลยแกงสับปะรดไข่แมงดา
ฮะ
เอาเยอะไหม
แตงต่ายเขาเหรอ
ได้ครับ
อ๋อ โอ้ยหน้าตาดีอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้าวตัง
<laughs>
มันเหมือนข้าวตังหน้าตั้งแต่ว่าพอกินเข้าไปด้วยไปโดนสับปะรดมันก็มีความเปรี้ยวแล้วก็แก้ความเลี่ยนอะ
อืมแล้วก็มีไข่แมงดากรุบๆมันๆให้เคี้ยว
ขออีกทีนะ โอ้แปลกอะเขาเข้าใจอะ คิดได้ไงเนาะ
เข้มข้นมาก
ไอ้ที่หมายตาก็คือกุ้งเผา
ครับ
ตัวใหญ่มากเทียบให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนทุกคน เลยหน้าส้มอีกอะปกติเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆกับกุ้งนะแต่พอเห็นครั้งนี้มันเฉยไม่ได้เลย
แล้วคือ ครับ ครับ
ยิ่งใหญ่มากอะดูดิแล้วเขาย่างมาแบบในจังหวะที่มันพอดีคือไม่แห้งเกินนะโอ้โหทุกคน
ใช่ จังหวะสามช่าเลยสามช่าเลย
ได้อยู่นะโห
สะเดาน้ำปลาหวานได้เลยครับอันนี้ยินดีมาก
ปกติคนจะกินสะเดาเนี่ยก็คือแบบต้องเข้าวัยแบบเลข4ไปแล้วนะ
ผมเพิ่งสามเองอะ
มาเร็วอะ
<laughs>
กุ้งเผาต้องแบบน้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้คนดูมันหยดติ๋งอะ
น้ำลาย
ฟุ้ม
กกลิ้นอะมันออกมาหมดเลยอะ
เหมือนทิ้งตัวอยู่ในโซฟาฟุ้ม เนื้อกุ้งเด้งหนึบหนึบหนึบแล้วเจอซีฟู้ดมีความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ดแบบนัวอยู่ในปากน้ำลายมันแตกฟ้อนแบบนี้แล้วก็แบบฟุ้มเข้าไปในคออร่อยมากน้องกลับบ้านเลยค่ะกลับบ้านเลยค่ะ
อ่า <laughs>
นี่ขนาดเมื่อกี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมานะ
ครับนี่น้ำปลาหวานครับโรยหอมเจียวมาจุกๆแล้วเขามีพริกแห้งมาด้วย
อันนี้ชิมเป็นเบาหวานเบาหวานเอ้ยเบาหวาน
<laughs> น้ำปลาหวาน
ไปบอกอาการตัวเองซะอีกแล้ว เออเจ๋งอะกินได้แบบนี้เลยอะโอ้โหหอมเจียวเขาได้เรื่องเลยนะหอมเจียวได้เรื่องเลย
อันนี้น่าจะเป็นสะเดามันเนาะไม่ใช่สะเดาขมหรอก
ขอตัดด้วยซีฟู้ดอีกหน่อย
<laughs> สำหรับคนกินสะเดานะครับ อันเนี้ยไม่ขมอยากกินไอ้นี่เลยอ่ะไอ้เพกาไอ้ที่เป็นฝัก
อยากกินอะไรไอ้นี่ โอ้โหฝักพิกาอันนี้คือข้าไม่แก่จัดจริงๆไม่รู้จักนะ
เป <laughs>
กินแก่เลยอะ
ถ้าต้องให้เลือกอาหารไทยแต่ละภาคชอบภาคไหนมากสุดครับ
ภาพพิสดารภาพพิสดาร ที่กินได้บ่อยที่สุดก็คืออาหารใต้กับอาหารอีสานใช่
อืม แต่กินเผ็ดได้แบบจัดเลยใช่ไหม
ถูกต้องสมมติสั่งส้มตำแม่ค้าขอเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เหรอ
เซ็นสัญญาให้ก่อนเลยมึงทำให้กูตายกูไม่เอาเรื่องอยู่กับพี่หม่ำไงพี่หม่ำตำส้มตำให้กินก็เหมือนประหนึ่งว่าตำพริกอะใส่มะละกอ
<laughs> มาก อืม พี่หม่ำก็กินเผ็ดเหมือนกัน
เผ็ดจัดเลยสุดอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ต้มส้มปลากระพงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
ชอบไหมอะไรที่มันส้มๆชอบปะ
ชอบครับผมเปรี้ยวๆกลิ่นเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยมันแบบ
ไม่ได้อาบน้ำไง
<laughs>
หน้าตาดีเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ต้มส้มเนี่ย ตักให้พี่เหรอ
ใช่ครับที่รักครับ
อุ้ยอุ้ยชนนิ้ว อุ้ยไอ้แก
<laughs> ไม่กินแล้วครับ
<laughs> โอ้โหยังเกลียดกัน
ปลากระพง
รสชาติต้มส้มที่ถูกต้องเลยพอชิมไปต้องมีความเปรี้ยวแล้วก็มีหวานแตะออกมาที่หอมคือขิงเปรี้ยวฉ่ำอยู่ในปากเลยอ่ะ
เป็นมะขามใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะไม่ได้เปรี้ยวโดด
มะขามเปียกไหม เปรี้ยวเดินเปรี้ยวเดิน
ครับครับ ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นหนึ่งเมนูอะไรก็ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นเมนูอะไรครับ
พี่ว่าส้มตำอ่ะ
เพราะอะไรเราเป็นคนเผ็ดเหรอ
ไม่ให้มันคนครบรสไง
เอ้ยดูสายตานะครับเมื่อกี้
<laughs> เธอชอบอะไรเธอสามารถปรุงลงไปในส้มตำได้เลยถูกไหม
ถ้าเราชอบเธอถ้าเราชอบเธอเหรอ
<laughs> เดี๋ยวขอไลน์ด้วยนะ
เต็มหลังเต็มหลังเลยครับผมไลน์
<laughs> คนละไลน์ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันจะมีความแบบหอมสมุนไพรมีแบบหัวหอมมีอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่อันนี้ไม่อวยนะส้มเป็นคนพูดตรงอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าอร่อยบอกอร่อยมากินได้เลยอร่อย
พากันมาทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมานั่งกินจะได้หลายหลายหลายเมนูสั่งทีหนึ่งอู้
เนาะ หลายเมนูร้าน
มาแล้วครับเจ้าเพื่อนยาก
โอ้โห เขาบอกว่าเอาบัวลอยนี้ไปใส่ในไอศครีมเป็นไอศครีมกะทิเรานึกภาพออกเลยนะ
มันน่าจะข้นขึ้นเนาะแล้วก็มีความเย็นมาตัดแบบสดชื่นนะครับผมดูแลดี
ใช่ เฮ้ยพอใส่ไอศครีมแล้วอร่อยอร่อยขึ้นด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะหนึ่งมันมีความเย็นขึ้นมาแล้วก็มันมีความหวานจากไอศครีมขึ้นมาอีก
บัวลอยบังเอิญ
เออบังเอิญเจอไอศครีม
ครับผมไม่หยุดเลยนะของหวานนี่ยังไม่หยุดเลยนะครับ
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ปกติพี่เป็นคนกลัวอ้วนสุขภาพด้วยแล้วก็น้ำหนักตัวด้วย
ครับแต่นี้อร่อยจริงยอมแลกเนาะ
แต่ร้านนี้คือ อร่อยจริงเราไม่จำเป็นต้องไปเฟกเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าแบบว่ามันไม่อร่อยแล้วไปบอกว่าอร่อยพอคนมากินไม่อร่อยไอ้ส้มมันเป็นลิ้นจระเข้เหรอกินได้ไงว่าอร่อยอย่างเงี้ยอันนี้คือการันตีเลยว่าโคตรอร่อย
คุณส้มเช้ง ใช่กับร้านเหนือน้ำนนท์ซอยวัดไซม้านะครับสะพานพระนั่งเกล้าเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับยังไงโทรมาสอบถามจองโต๊ะ 0981422356 มีที่จอดบริการแล้วก็มีแม้กระทั่งร่มไปรับน่ารักมากตามมาทานกันได้กับเมนูเด็ดจานเด็ดคนดังของพี่ส้มเช้งสามช่านะครับแต่ช่วงหน้านะครับผมยังเจอกับไข่มุกแล้วก็อ้อนไปเจอกันแต่ว่าช่วงท้ายยังอยู่กับเราสองคนนะครับจะแจกกินฟรียกโต๊ะใครจะเป็นผู้โชคดีห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมสักครู่กลับมาเจอกันครับ
ล่มไปรับอ่ะ โหจุกเลย ค่ะ
พบกับ ซีนูนิว 4EVE โบกี้ไลออน ไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Cry Flower Music